คนน่ารักมักมีแฟนนะครับ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
แล้วอยากมีไหมครับ
ไม่มีอยากมีค่ะแล้วพี่วออยู่อะค่ะพี่วอ
ยังยังไม่ได้
ว่าทำไมนะ
พี่วอจ๋าดุหนูหน่อย
แล้วไงนะครับ น้องหยกลองดุพี่ได้ไหมครับ
ดุยังไงอะ
ไปซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับแบบดุๆครับ
พี่วอไปซักผ้าได้แล้ว
โอ้ยเมียดุอ่ะโอ้ยดูดิกลัวเลยบอกรักพี่ได้ไหมครับ
ไหนพี่วอลองบอกรักหยกก่อนดิค่ะ
เฮ้ยพี่ไม่เขินนะครับพี่เขินน่ะเดี๋ยวตรงพี่เขินตอนเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วอมีร้านเติม ยู ซี คุ้มๆมาแนะนำนะครับร้าน RICHMAN SHOP นั่นเองครับผมซึ่งถ้าทุกคนนะครับเติมกับร้านนี้เราจะได้ ยู ซี ถูกและไววอ confirm เพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครจากนั้น add ไลน์ไปที่ แอท richman shop อย่าลืม add ด้วยนะครับ หรือทักไปได้ที่เพจเลยนะครับร้านเติม ยู ซี คุ้มๆแบบนี้ จะไม่ลองได้ยังไงนะครับซึ่งตัววอก็เติมเองจากร้านนี้เหมือนกัน กระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อย
เอาเฮ้ยวอลลิก
ฮัลโหลเล่นไหมคะ
เล่นครับเล่นครับกดเลยครับกดเลยครับ
พี่วอ
ฮัลโหลวอลลิกฮัลโหล
พี่วอ
เอาไป
ฮัลโหลวอลลิก
พี่วอ
เออพี่บอใช่ครับพี่บอเอ็นคอพี่บอเอ็น
พี่เต้กดดิ
ไปเลยวอลลิกไปเลย
คอ เออไปเลย let's go อยากเล่นมานานแล้วอยากเล่นตัวอื่นมานานแล้ว เบื่อแล้วตัววอลลีกจะลบทิ้งแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยพี่วอ
ฮัลโหลพี่วอสวัสดีครับ
รู้ได้เหรอว่าเป็นผมอะ
ฮัลโหลพี่วอสวัสดีค่ะ
ติดตามพี่มาสามปีแล้ว
เราตีมาไม่ถึงสามปีแล้วนะ อันนี้เขาเรียกพูดไปเรื่อยนี่ว่าเอาใจเข้าใจอยู่เอาใจแล้วรู้ไหมว่าวอลิกมากี่โมงครับ
วอจ๋าหน่อยอีกืออีกือ
ทุ่มหนึ่งวันนี้มาทุ่มหนึ่งนะ
เอ้ยเอ้ยตัวยงเอาแฟนตัวยงบวกห้าไปทางมัน
เอ้าตรงหยกมีสองตัว
เอาทำไมมันฆ่าตายเลยอ่ะไม่เอามันเอาหนูตายเลยอ่ะ
ไหวจัดเลยอะ
พี่วอต้องจัดการแล้วแหละ
โอ้โห หนูตายเหมือนแบบดวงใจพี่แตกสลายครับสองคนนี้ต้องกลายเป็นผู้หญิงแทนนะครับโอเคป่ะ
ไม้จ้า
เราเล่นครับเราเล่นเราเล่น ว่านะแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะ
เอ้า
โอ้ว่าเออมันจริงๆไปเฮ้โอ้
เอ้า
my god
เอ้ยซ้ำเฉยเลยอ่ะ
ก็ดวงใจผมตายครับก็ต้องตายตามครับถือว่าตาแรกทำความรู้จักกันก่อน warm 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 warm
นี่
อ่าเออ warm ก่อนแนะนำตัวก่อนได้ไหมชื่ออะไรกันบ้างครับ
อืม
ชื่อหยกค่ะชื่อหยก
ชื่อจริงชื่ออะไรครับเดี๋ยวจะดูดวงให้ครับ
ที่หนึ่งครับ
เอาพี่เต้ก่อนเลยค่ะเอาพี่เต้
อ่าคนไหนครับคนไหนก่อน
นี่ค่ะหัวสิงโต
อ่าคน
ผม
พี่เต้
โอเต้อ่ะพี่อ่าอ่าอ่าครับพี่น่าเป็นพี่ผมนะ
ผมเหรอพี่
พี่โปเต้เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ครับ
เปล่าครับ ยี่สิบเก้าครับ
อ๋อเป็นพี่ผม คุณหยกอายุเท่าไหร่ครับ
ผมเป็นพี่วอนะ
หยกอายุยี่สิบค่ะ
ใกล้ๆกันเลยครับไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่มาด้วยกันไหมครับเนี่ย
เย้
เปล่าครับเปล่า
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเดี๋ยวผมจะดูดวงให้พี่ที่ชื่อเต้ก่อนเลยชื่อจริงชื่ออะไรครับ
อำนาจครับ
ชื่ออำนาจเนี่ยชื่อเนี้ยมีเกณฑ์ได้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวครับเร็วๆนี้คุณหยกชื่ออะไรครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ได้ไหมไหม
จันทมณีค่ะ
จันทมณีเหมือนเร็วๆนี้มีเกณฑ์จะได้เป็นเจ้าสาวนะแล้วก็มีมีเจ้าบ่าวชื่อพรมพรมศิลป์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับหมอหมอดูอยู่ตอนนี้เหมือนทำนายอนาคตอยู่อะเหมือนเนื้อคู่หนูวันนี้จะใส่แบบเสื้อแบบว่าไอ้ลายเสือดำนะวันนี้เสื้อเนื้อคู่หนูอะแล้วกางเกงกางเกงวอร์มกางเกงวอร์มสีเทาต้องต้องสังเกตนะต้องสังเกตนะครับคุณอีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
ได้ว่าแล้ว
ที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
ชื่อหนึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวคนแรกครับพี่โปเต้นี่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวคนที่สองนะครับงานแต่งงานของจัน จันเลยนะครับ
จันทมณีค่ะ
แต่งงานกับคนจันไรเอ้ยไม่ใช่พูดผิดพูดผิดพูดผิดอย่าลืมไปตัดชุดแต่งงานนะครับโอเคปะเนี่ย
รออยู่ค่ะเราไปตัดพร้อมเจ้าบ่าวเลย
มีคนฝากดาวให้จันทมณีด้วยอะเราอะเดี๋ยวพี่ไปเลี้ยงข้าวเราโอเคปะ คืออันนี้พี่ก็แบบทำเพื่อคนดูนะเพราะว่าแบบเนี่ยถ้าพี่ไปเลี้ยงข้าวหนูใช่ปะพี่ก็ทำเพื่อคนดูเพราะคนดูส่งดาวให้แล้วให้ไปเลี้ยงข้าวหนูอะดูดิพี่ทำเพื่อคนดูขนาดไหน ใช่ไหมพี่โปเต้
ได้เลยครับเดี๋ยวผมไปเพื่อนครับ
เฮ้ยผมไปคนเดียวได้พี่เดี๋ยวจะแยกกันแต่คนน่ารักนะมีแฟนนะครับ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีไม่มี <laughs>
พี่พี่ไม่เชื่อหรอครับแล้วอยากมีไหมครับ
ไม่มีค่ะอยากมีค่ะแล้วพี่วออยู่อะค่ะ
ถ้าแบบพี่เต็มร้อยนี่พี่พี่พอจะเป็นสเปคเท่าไหร่ครับ
พันหนึ่งเลยค่ะ
โอ้โห ล่อเกินนะครับ
ขอโทษนะคะ อุบาท
รู้ครับว่าชอบเอาใจคนแก่ไอ้แกแหมยังเรียนอยู่ดีครับยี่สิบใช่ไหมครับ
สั่งให้พูดนะคะเนี่ย ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เรียนออนไลน์แล้วครับ
ตอนนี้หยกไม่ได้เรียนค่ะ
แล้วทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ทำงานเหรอ
ไม่ได้ทำค่ะ
หนูอยู่กับพี่ก็ดีครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับแล้วก็กัดก้อนเกลือกินไปเลยครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ดีดีดีครับนี่มีคนเลี้ยงใช่ไหมพอดีตังค์พี่เหลือหาคนช่วยใช้ครับ
เปย์ผมครับพี่เปย์ผม
เฮ้ยโอ้โหเป็นทำไมผู้ชายได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะขอหอมแก้มทีนึงได้ไหมล่ะ
ได้ครับยอมทุกอย่าง
ได้ด้วยยอมทุกอย่างด้วยมาสักคืนสักคืน
หยกชอบดูพี่วอตอนพี่วอเล่นคนเดียว
โอเคครับเดี๋ยวพี่ออกเลยนะครับโอเคเจอกัน
อ่าไม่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 ใช่ไม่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 ใช่ใจเย็น <laughs>
เอา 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 อ๋อชอบตอนหนึ่งสี่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาพี่โดนโดนรังแกอย่างเงี้ยหนูอยากจะปกป้องไหมครับ
อยากแบบเข้าไปในเกมแบบปกป้องพี่วอเลย
ไม่หนูไม่ต้องเข้ามาในเกมครับหนูเข้ามาในห้องพี่แล้วก็แบบโอบกอดพี่ว่าสู้ๆนะอย่างเงี้ยพอละ
เอ้ยนี่ก็เอาเนี่ยนี่ก็เอาเนี่ยไม่ใช่เล่นนะเนี่ย
หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นหยอกเล่น
มีคนเอาจริงผมเชื่อมีคนเอาจริง
โกก็ได้นะครับเดี๋ยวผมงอมีน้ำอะครับนี่ไหม
หยกหยกมีค่ะ เปย์ให้หมดเลยค่ะ
ของฟรีไม่มีในโลกนะครับหนูให้พี่หนึ่งนะเดี๋ยวพี่ให้พี่หอมหนูหนึ่งทีโอเคปะ
คูณสี่เหลือครับ
ได้ค่ะ
โอ้หนูมีหนูมีแต่คุ้มกับคุ้มอะเนี่ยหนูให้น้ำพี่แล้วพี่หอมแก้มหนูอะดูดิมีแต่คุ้ม เขาคุ้มหรือกูคุ้มวะกูถามจริงวะ
ไม่รู้ด้วยว่ามากับใครอ่ะ เอ้ยพี่วอเยอะ
ห้ามห้าม
พี่เพื่อนได้มาตัว
พี่วอ
อะไรนะครับพี่วอทำไมนะครับ
ตัวหนึ่ง
พี่วอทำไมนะ
พี่วอจ๋าจุ๊บหนูหน่อย
แล้วไงนะครับ โคตรน่ารักเลยว่ะไม่เสียงมันน่ารักขนาดนี้วะคนเลยโคตรน่ารักเลย
มีมียาให้หยกไหมคะ
ไม่มียาให้แต่มีแต่ใจน้อยๆให้หนู
อ๋อจบ ลงมา
รับค่ะ
ไม่รู้ว่าใจคนจนแม่น้ำมนจะเหลียวมองหรือเปล่าครับพี่มีเงินเยียวยาเจ็ดพันนะครับฝากไว้ให้คิดแบ่งกันได้ครับคนละสามพันห้า
สวัสดีครับ
อยากเล่นกับพี่วอจ๋าทำไงครับ
อ่ะทุกคนนั่งหลังนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนขับหน่อยครับมีคนขับหน่อยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยขับหน่อยครับ อ๋อเดี๋ยวขับเองครับ
ยังไง
ถูกที่แล้วครับถูกที่แล้วครับนั่นแอบมองหน้านั่นนั่นเหล่เหล่ซ้ายแล้วนั่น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 เอ้ยเขินครับเอ้ยขับรถไม่ถูกแล้วเนี่ยเอ้ยดูที่สาวมองอ่ะเอ้ยปกติหนูชอบทำอะไรไหมครับเวลาว่างอ่ะปกติ
ชอบนั่งดูหน้าพี่วอค่ะ
หนูคงเบื่อมองหน้าจอนะครับเดี๋ยวพี่ให้หนูมองหน้าใกล้ๆโอเคป่ะแต่หนูออกค่ารถให้พี่ด้วยนะเพราะช่วงนี้พี่ช็อตนะครับที่บ้านหนูทำกับข้าวป่ะเอาเอาตรงๆเลยคือพี่จะไปเกาะหนูแดกอะครับเอาตรงๆเลย
ทำกับข้าว อ๋อไม่ต้องกลัวค่ะหยกทำกับข้าวเป็นค่ะ
งั้นพี่ไปแต่ตัวนะครับไม่เอาอะไรไปเลย
ได้ค่ะเสื้อผ้าก็ไม่ต้องใส่มาค่ะ
อุ้ยกว่ากูจะไปถึงก็ตำรวจก็จับแล้วมั้งป่ะนั้นอ่ะอนาจารจัดนะ
มีในมีในมีในบ้านมีในบ้าน
เป็นบ้าง
เอาดีเอาดีเอาดีเอางี้เราไปยืนแบบสี่คนบน airdrop ปะเอามาแบบยืนแบบเท่ๆอะมาเดี๋ยวมามามาขึ้นมาชอชอบูชอบูชอบูเอามันไม่ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำพิธีก่อนผมขอทำพิธีก่อน
ซอบูซอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮบะเฮเฮบะ
กูทำไปอยู่ในวงกลางวงดีกว่าไม่ทราบว่าไปอยู่กลางวงแล้วไปอยู่กลางใจน้องหยกได้ไหมครับเนี่ย
เอาเฮ้ย
นะคะอะไรนะคะ
โอ้เนี่ยช้าป่าวว่ะพี่เล่นมุกไปแล้วว่าเนี่ยช้าป่าวว่า
ไม่ใช่
โอ้โหดีเลยอ่ะน่าเสียเลยครับโอ้ถ้าใจน้องยังว่างขอพี่ไปนั่งข้างๆได้ปะไม่หล่อละครับแต่มีเงินเยียวยาเจ็ดพันฝากไว้ให้คิดกันชอบโชว์ป่าช่วงเยียวยานี่แหละกูไม่จบตรงเงินเยียวยานะเดี๋ยวแล้วถ้าอยากได้มากนะไอเนี่ย
<laughs> ได้
ถ้าต้องการอะไรบอกผมมา ผมจะทำให้
เอ้ย
เอาไง
จอดจอดเออ
บอกเลยว่าเม็ดเดียวที่นรกแน่นอนรอดเฮ้ยโอ้โหเลยไปนิดนึง
มันมาแล้ว
มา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 มันเรียกร้องไอ้พวกนี้มันเรียกร้องมันอยากโดนน่ะโอ้ย
เอาเรียบร้อย
เอา
เรียบร้อยตาย
เฮ้ย
<laughs> เรื่อง
เออห่างตรงนี้แหละก็ว่าเรียบร้อยเอออีกตัวเดียวครับตัวเดียวอีกตัวเดียวข้างบนขวาตัวสุดท้ายครับ
อ่า
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยชุบพี่ของอะไรครับ
ไม่ข้างหน้าหนูหนูตายแล้วค่ะ
หนูเชื่อดิหนูลองเลยไปดิเป็นลมแดดแน่นอน
อ่าเมื่อกี้ตายเลยค่ะตัวสุดท้ายหยกจริง
เอาเหรอขอโทษครับขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ให้อภัยได้ไหมคะ
ไม่ให้อภัยถึงที่นะครับถ้าไม่ให้อภัยเอาไงครับเอาไงครับถึงที่นะครับถ้าน้ำน้องไม่มากพอจะดับไฟอ่ะ <laughs> อย่าเล่นกับพี่ <laughs> อ้าวถือว่าเปิดตัวเปิดใจมันเลยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะกินไก่แบบงง
อะไรครับพี่
อะไรอะครับโอ้คือมึงยอมไม่ง่ายเลยไอเอาเอาด่านเอ่อแซนฮอกอะ
ๆเหลือเหลือตัวหนึ่งครับ <laughs>
พี่มีครับผม
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้
แล้วกันแน่
แอนตัวละหนึ่งร้อยโอซี
โอ้เป็นครับผม
ต่อยคอยแน่ต่อยคอยแน่เฮ้อห้าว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 
ไม่มียา
เราอยู่กันสองผัวเมียละไหวไหมครับตัวเอง
ไหวครับไหว
ทั้งคืนเลยนะไหวไหม หมายถึงเล่นเกมด้วยกันทั้งคืนนะไหวไหมเสียสายตาเปล่า
ไหวแล้ว
ทำไมเสียงดูเหนื่อยอย่างอะ
ผมเมียด่าครับ ผมกลัวเมียผมกลัวเมีย
เดี๋ยวจบแล้วครับเสียระบบหมดแล้วครับอย่างเงี้ยอยากกลัวมั้งเลยครับอยากมีคนให้กลัวบ้างเลยนะครับลองดุได้ไหมครับน้องหยกลองดุพี่ได้ไหมครับอยากมีคนให้กลัวบ้าง
ดูยังไงอะ
ไปซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับแบบดุๆครับ
พี่วอไปซักผ้าได้แล้ว
โอ้ยกลัวโอ้ยโอ้ยเมียดุอ่ะโอ้ยดูดิกลัวเลยทำไมน่ากลัวจังเลยครับอย่างงี้พี่ก็กลัวเหมือนกันนะครับเนี่ยพี่ประสิทธิ์ลองลองเสียงดังๆนี้ให้แบบแฟนตื่น
คนด่าเสียเลยพี่นะดีนะแฟนเข้ามาแล้ว
มึงเนี่ยวันวันเล่นแต่เกมนะมึงเลิกเล่นเกมนะมึงเห็นไหมวันนี้ตีสี่ตีห้าเนี่ยมึงกี่โมงแล้วกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมไม่นอนพรุ่งนี้ต้องตื่นมาซักผ้ารู้ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ ประมาณนั้นนะ ใช่ประมาณนี้นะไม่มีคนที่
เออเนี่ยว่างๆแบบมาเมนให้ได้ไหมครับสองคนเนี่ยพี่เมียห่วงเปล่าพี่โปเต้ แล้วถ้ามีมีเพิ่มเนี่ยว่าไหมครับ
ถ้ามีเพิ่มดีเลยพี่
ดีเลยอ่ะโอ้โห ชอบว่ะชอบว่ะชอบว่ะขอให้เมียได้เห็นนะครับ
<laughs>
ช่วยกันทำงาน
อ๋อมีเพิ่มเพราะแบบว่าเออแบบช่วยกันทำมาหากินเนาะเราไม่ได้คิดแบบมีเพิ่มแล้วอยากแบบความสุขส่วนตัวใช่ไหมเราคิดการไกลถึงอนาคตถ้ามีหลายๆคนก็ช่วยกันทำมาหากินใช่ไหมเออเป็นคนดีนะครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งกินข้าวครับ
ที่นะครับ
ทำไมเสียงแข็งอย่างไรครับโยกกินข้าวบ้างครับ
ถ้าพี่หิวถ้าพี่สวยแต่ที่พูดห่วงจุ๊บ
กินละค่ะ
พี่ว่าจะไปชวนกินซะหน่อย
จุ๊บ
กินข้าวเหรอคะเปล่ากิน ยกครับยกครับฮัลโหลครับฮัลโหล ยกยกเสียใจเลยว่ะไม่มีแรงยิงเลยว่ะ โอ้ยพี่ไม่มีแรงยิงไงมันเลยยิงกูไงไม่มีแรงไงมึงอะ นี่ไงไม่มีแรงไงมึงไม่มีแรงไงมึงไม่มีแรงยิงมันแต่มันมีแรงยิงมึงพี่วอรีบมาซักผ้าเร็วนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่อยากไปซักผ้าเลยครับอยากไปล้างจานตอนนี้อยากกรอกน้ำให้หนูอยากให้หนูอยู่สบายแบบยุงไม่ต้องไต่ไรไม่ต้องตอไม่มีอะไรที่จะทำโอ้โห เด็กๆมันดีอย่างนี้นี่เอง ดูดิ อยากไปซักผ้าว่ะเฮ้ยรู้สึกขยันมาช่วงเนี้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนส่งจุ๊บให้พี่หน่อยไหมครับ
บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะ
มีเสียงจุ๊บด้วยครับแบบมีเสียงจุ๊บด้วยแบบเนี้ย เนี้ย
บ๊ายบายค่ะพี่หมอเจอกันค่ะ จุ๊บจุ๊บ ได้ยินไหม
อยากย้อนมาอีกสักหกปีว่ะกูอยากย้อนไปว่ะอยากกลับไปเป็นเด็กว่ะถึงจะเล็กก็ยอมอยากกลับไปเป็นเด็กถึงจะเล็กก็ยอมครับบอกรักพี่ได้ไหมครับแบบ
แบบแบบยังไงคะไหนพี่วอลองบอกรักหยกก่อนดิคะหยกอาจจะแบบพูดตามพี่วอไง
เฮ้ยพี่ไม่เขินนะครับพี่เขินน่ะเดี๋ยวตรงพี่เขินตอนเนี้ย
พี่วอไม่ได้เขินเร็วๆ
เออ เออพี่เขินครับ
ไหนพี่วอบอกรักหยกก่อนเร็วๆเออเห็นไหมเนี่ย
บอกเลยบอกเลย บอกเลย
เหมือนอยู่ในงานแต่งอะบอกเลยหอมเลยหอมเลย
หยกรอพี่วออยู่นะคะเนี่ย
ไม่กล้าไม่กล้าเป็นหนูพี่ไม่กล้าครับหนูบอกกันได้ไหมครับ
แล้วพี่วอจะบอกตามเหรอคะ
อ่าบอกบอกตามครับ
แล้วถ้าพี่วอไม่บอกอ่ะ
อ่ะครับไม่มีเรียนอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะรักนะคะพี่วอบ๊ายบายค่ะรักนะคะพี่วอบ๊ายบายค่ะ
อืมครับครับ
อะไรไหนพี่วอล่ะคะ
เออ ไม่กล้าไม่กล้า พี่ไม่กล้า เออรักเหมือนกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย